สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวฟิกเกอร์ WWE Ultimate Edition Roman Reigns ครับ
Oh yeah.
Now you can know the thrill of being a superstar with WWE action figures.
วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ Roman Reigns ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นมหาเทพแห่งวงการมวยปล้ำครับ ผู้ที่มีเข็มขัดแชมป์ถึง 2 เส้นด้วยกัน และยังครองแชมป์ได้ยาวนานถึง 1,000 กว่าวันเลย โดยมีผู้ท้าชิงหลายต่อหลายคนพยายามจะมาโค่นแชมป์ให้ได้ครับ แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ครับ และในที่สุดในศึก WrestleMania ครั้งที่ 40 โคดี้โรดก็สามารถเอาชนะ Roman Reigns ได้ ปิดตำนานมหาเทพแห่งวงการมวยปล้ำครับ
Crossroads finished the story.
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องนี้กันเลยดีกว่า ข้างหน้านะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นรูปของ Roman Reigns และข้างหลังครับก็จะเป็น Roman Reigns ในศึก WrestleMania ครั้งที่ 39 นะครับ ว้าว เปิดมาแล้วครับผม โอ้โห โคตรเท่เลย ตึง และนี่คือฟิกเกอร์ WWE Ultimate Edition Roman Reigns เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดและ detail ใกล้ๆกันเลยดีกว่า นี่นะครับผมก็จะเป็นหัวที่ผมเปลี่ยนมาเพราะว่าชอบหัวนี้มากกว่า หัวแรกของกล่องเนี่ยจะเป็นหัวนี้ หัวที่มัดผมหน้ายิ้มนั่นเองนะครับ แล้วก็จะยังมี หัวแบบอูอาเป็นเสียงโห่ร้องของโรมันก่อนที่จะใส่ท่าไม้ตายอย่าง spear นะครับ ก็จะมีให้มาทั้งหมด 3 หัวด้วยกัน ตอนนี้เป็นหน้าแบบ เบ้ปากตอนชูเข็มขัดแชมป์และตรงหน้าอกเป็นรอยสักของเผ่าซามัว เผ่าของโรมัน ซึ่งเป็นเผ่าเดียวกับเดอะร็อก โรมันกับเดอะร็อกเนี่ยเป็นญาติกันนะครับ ดูรอยสักสวยมาก หน้าอกจะไม่เหมือนกับของโคดี้นะครับ ผมมองว่าเป็นหน้าท้องและกล้ามที่เหมือนกับตัวจริงมากกว่ารุ่นอื่น รุ่นอื่นมันจะดูแบบกล้ามเวอร์กว่าตัวจริงนะครับ ถุงมือครับ เป็นถุงมือสีแดงพร้อมกับโลโก้ที่เป็นท่าประจำตัวเขาเลยก็คือ Superman Punch นะครับ สวยมาก อีกฝั่งก็จะเป็นผ้าพันมือเขียนว่า Roman Reigns ตัวเล็กๆ โอเค มาดูกางเกงกันต่อก็จะเป็นสีดำที่เขาใส่บ่อยมากนะครับ ส่วนรองเท้าเนี่ยจะเป็นสีแดงก็จะมีโลโก้ท่า Superman Punch ส่วนข้างในก็จะเป็นลายแมงมุม ลายประจำตัวของเขาซึ่งแน่นอนว่าเป็นสไปเดอร์แมนนะครับ ทุยไม่ใช่ รองเท้าสีแดงนี่คือเหมือนซูเปอร์แมนจริงๆนะ โอเค มาดูด้านหลังกันบ้าง ก็จะเป็นรอยสักของชนเผ่าซามัวเหมือนเดิมนะครับ ยาวมาถึงตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันต่อเลยนะครับ ตรงหัวสามารถขยับได้ จริงๆก็ 360 องศานะครับ แต่หัวนี้มันจะติดผมนะ หน้ายิ้มเขาก็จะขยับได้ 360 องศาเลย คอก็ยกขึ้นยกลงได้นะครับ มาดูที่แขนกันบ้าง แขนก็สามารถขยับได้ 360 องศาเลย แล้วตรงนี้เป็นจุดเด่นของรุ่น Ultimate Edition เลยนะครับ ก็คือสามารถขยับได้ลึกกว่าเดิมเห็นไหมมันทำให้เราใช้ท่าง้าง Superman Punch ได้ดูเท่ขึ้นเยอะเลย ง้างได้แบบเหมือนง้างไกลขึ้นน่ะ ตรงนี้นะครับก็หมุนได้เช่นกัน หมุนได้ทั้งหมดเลย ข้อพับก็งอได้ ง้างได้ โรมันอยากใส่หน้าคุณ <laughs> ตรงถุงมือก็หมุนได้นะครับ เหมือนถุงมือจะถอดได้ด้วยนะเนี่ย ตรงมือหมุนได้ 360 องศาครับผม แล้วก็ยังหักเข้ามาได้ หักออกขึ้นมาอย่างนี้ได้ แขนอีกข้างก็ทำได้เหมือนกันนะครับ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนหน้านะครับ <laughs> ทนเห็นหน้ายิ้มไม่ได้ เอาเป็นหน้านี้ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของ Ultimate Edition ก็คือตรงหน้าอกจะขยับได้เยอะกว่ารุ่น Elite กับ Basic นะครับ Basic นี่ขยับหน้าอกไม่ได้นะครับ แต่ Elite ขยับได้ อันนี้ก็ขยับก้มลงมาได้นะครับ เงยหน้าก็ได้ แล้วก็หมุนได้ 360 องศา แล้วนอกจากนั้นยังโยกซ้ายโยกขวาได้ด้วย <laughs> เอวก็หมุนได้ 360 องศาเช่นกันนะครับ ขาครับหมุนตรงนี้ได้นี่นะหมุนฟึบฟึบได้สองข้างเลย แล้วก็ขยับเตะขึ้นมาได้ เตะหน้าเตะหลังได้ เหมือนเดิมครับผมมีความหนืดหนืดเพื่อให้ทรงตัวได้ดีนะครับ สามารถยืนได้ ขานี่คือสามารถดึงฟึบเพื่อให้มันยืนได้สูงขึ้นได้ แล้วก็กดเข้ากลับไปที่เดิมสวยๆได้ งอเข่าได้นะ ทั้งสองข้างเลย งอเข่าได้ งอแล้วก็ง้างท่า Superman Punch ได้ท่านี้เลยอย่างเงี้ยกลางอากาศโพะเข้าที่หน้า และมาดูรองเท้ากันบ้าง รองเท้านี่ก็บิดได้นะครับ 360 องศาเลย ข้อพับเท้านี่สามารถบิดนิดบิดหน่อยได้ แล้วก็ปลายเท้านะครับ สามารถขยับขึ้นลงได้นะอย่างนี้ ตรงข้างหลังการขยับข้อมันก็จะ เป็นแบบนี้ดึงหัวออกมา ฟึบนี่ ก็จะเห็นรอยสักมากขึ้นนะครับเขาใส่ใจนะ รอยสักเขาสักลึกไปถึงข้างในเลย ก็คือก่อนที่จะประกอบเข้าไปก็ต้องเพ้นให้หมดนั่นแหละ เขาให้ของแถมมาเยอะมาก เดี๋ยวเรามาลองใส่เข็มขัดกับอ c เซสซอรี่เปลี่ยนนิ้วเปลี่ยนท่าทางกันดีกว่านะครับ เริ่มจากนี่เลย อันนี้คือสร้อยคอของเผ่าซามัวนะครับเราสามารถใส่ลงไปได้เลย แต่จะให้ดีเนี่ยก็ดึงหัวออกมาก่อนดีกว่าฟึบ ดึงหัวมาเสร็จปุ๊บ เราก็ใส่ลงไป ฟิงอย่างนี้แล้วค่อยต่อหัวลงไป ก็จะหล่อเท่ขึ้นเยอะเลยนะครับ และขึ้นชื่อว่าเป็นมหาเทพนะครับ ก็จะขาดสิ่งนี้ไม่ได้เลยก็คือ เข็มขัดแชมป์ โดยเข็มขัดแชมป์ทั้ง2เส้นนี้เนี่ยเขาได้ครอบครองมาอย่างยาวนานครับ สีดำนะครับก็คือ WWE Championship และสีน้ำเงินก็คือ WWE Universal Championship นั่นเองนะครับ ที่เป็นสีน้ำเงินเป็นเพราะเขาอยู่ SmackDown ถ้าเกิดเป็นสีแดงก็จะเป็นของ Raw นั่นเอง ซึ่งสุดท้ายเนี่ยพี่โรมันจะเอา2เส้นนี้ไปรวมเป็นเส้นเดียวกลายเป็น WWE Undisputed Championship นั่นเอง เริ่มกันที่เส้นแรกเลยนะครับผมก็คือ WWE Championship ครับ ลงสีได้สวยงามมาก และด้านข้างสองข้างเลยก็จะเป็นลายแมงมุมสัญลักษณ์ของ Roman Reigns นั่นเอง เราจะมาติดกันฟึบนี่ ผ่านตรงรูนี่เลยเหมือนของจริงมาก นี่ติดเข้าไปที่รู โอ้โห รอบนี้ทำมาได้พอดีเลยครับ นี่สมกับเป็นเข็มขัดแชมป์ ได้แล้วเรียบร้อย เส้นที่ 2 ก็คือ WWE Universal Championship ก็จะเป็นสีน้ำเงินสีประจำ SmackDown นะครับ แล้วก็ด้านข้างสองข้างเป็นลายแมงมุมสัญลักษณ์ของ Roman Reigns นั่นเอง โอ้สวยมากเลยนะเนี่ย ฟึบ ติดอันแรกก็พอ ประมาณนี้เรียบร้อย นิ้วนี้ก็จะเป็นท่าประจำตัว signature ของเขาที่ชี้นิ้วขึ้นฟ้า นี่ไงทุกคนสามารถถอดปลอกแขนออกมาได้จริงๆนะครับนี่แล้วก็เอามือหมุนเข้าไป เขาก็จะชี้นิ้วขึ้นฟ้าแบบนี้นะครับเป็นท่าประจำตัวนะฮะตอนเปิดตัวบนเวทีมีนิ้วชี้แบบนี้ให้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยแล้วก็ยังมีมือแบบกำหมัดให้ทั้งสองอันเลย อู้ว้า และนี่นะครับคือการโห่ร้องก่อนที่เขาจะใช้ท่าไม้ตายของเขานั่นก็คือ spear นั่นเองนะครับ
WrestleMania! Acknowledge me! This championship, the WWE title, we're in front of over 81,000 at SoFi Stadium in Los Angeles. Roman Reigns, Cody Rhodes for the undisputed title. Oh, Superman punch! Heyman reminding Reigns that it's time. Spear!
เป็นยังไงกันบ้างครับกับฟิกเกอร์มหาเทพโรมันเรนส์บุรุษที่ครองแชมป์มาอย่างยาวนานนะครับถือว่าเป็นฟิกเกอร์อีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บสะสมมากๆเลยครับถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างใต้ description ได้นะครับเข้าไปดูฟิกเกอร์มวยปล้ำหรือเวทีมวยปล้ำได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีคอลเลกชันของสะสมของผมเข้าไปดูได้ก็มีหลายอย่างเลยนะครับโอเคใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากับฟิกเกอร์มวยปล้ำจะเป็นใครรอดูได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับบ๊ายบาย